ก็ขอสวัสดีลูกๆม.6 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนะครับที่เราจะมาเริ่มเรียนนะครับวันแรกนะครับของออนไลน์คลิปก่อนเป็นการแนะนำนะครับแต่วันนี้เรียนจริงแล้วก็ทำใบงานจริงๆนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูพร้อมกันเลยว่าเนื้อหาแรกคือเนื้อหาอะไร อ่ะ นะครับไปโลด มานะครับสำหรับเสียงระฆังนะครับลั่นให้เราได้ตื่นตัวนะครับอย่าหนวกหูครูเด้อนะครับสำหรับเรื่องแรกที่เราจะมาเจอกันนะครับก็คือเรื่องเอกภพและกาแล็กซี่ ฟาด มนุษย์ต่างดาวทั้งหลายเดี๋ยวขึ้นรอเนี่ยว่าสั้นนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับ สำหรับเอกภพและกาแล็กซี่นะครับก่อนอื่นคุณครูอยากให้เราได้นึกถึง ความยามค่ำคืนเวลาที่เราสวีทสวีวีวีนะครับดูดวงดาวอย่างโรแมนติก ในยามค่ำคืนเนี่ยเราพบเจออะไรบ้างนะครับ ถ้าเรามองไปที่ท้องฟ้าใช่ไหมมีดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้า มีสิ่งต่างๆมากมายให้เราได้เห็นบางทีก็มีเมฆมีวัตถุประหลาดยานเอเลี่ยนไม่ใช่นะครับ ครูจะให้เราได้นึกว่า จุดที่มืดๆหรือแม้กระทั่งแสงกระพริบบนท้องฟ้าเนี่ยจุดเล็กๆมันเกิดจากอะไรนะครับไปดูพร้อมกันเลย นะครับจุดมืดๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นภาพที่เขาใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในการส่องนะครับ
Okay.
กลายเป็นลักษณะพวกนี้นะครับมันก็คือกาแล็กซี่ใช่ไหมเราเคยเรียนตอนม.ต้นมาแล้วนะครับกาแล็กซี่มีดวงดาวมีดาวฤกษ์ต่างๆนะครับซึ่งจุดเล็กๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นจุดที่อยู่ในส่วนที่เรียกว่าเอกภพว่าง่ายๆว่าทั้งกาแล็กซี่ดาวฤกษ์หรือแม้กระทั่งระบบสุริยะโลกของเราที่เราอยู่มันก็อยู่ในเอกภพเอกภพใหญ่สุดเดิมนะครับ ไปดูกันเลยนะครับเอกภพเนี่ยนะครับมันก็มีที่มามีการกำเนิดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู2คนนี้เขาจะพูดอะไรกัน เอกภพเกิดจากอะไรลูกพี่นะครับเอกภพเกิดจากบิ๊กแบงยังไงล่ะนะครับโอ้โหหน้าตานะครับมาดูว่าบิ๊กแบงคืออะไร ฟาดรูปอย่างละนี่ว่ามันละข้างความนะครับ บิ๊กแบง B I G B A N G Big แปลว่าใหญ่แบงแปลว่าการระเบิดรวมกันก็คือการระเบิดครั้งใหญ่พูดง่ายๆว่าบิ๊กแบงคือ การระเบิดครั้งใหญ่ที่ทำให้เกิด เอกภพ แล้วก็กลายเป็นกาแล็กซี่หรือว่าดาวฤกษ์ต่างๆนั่นเองนะครับทีนี้ แกนนะครับที่เขาได้วาดมานะครับข้างบนเนี่ยนะครับตัวเลขข้างบนจะเป็นอุณหภูมิในหน่วยของเคลวินนะครับถ้าเป็นเวลานะครับในหน่วยเขาใช้คือเวลามีหน่วยเป็นวินาทีสังเกตลูกคุณครูอยากให้เราดูตรง อุณหภูมิก่อน จุดแรก 10 ยกกำลัง 32 ปาดอุณหภูมิแบบหลายบอและอุณหภูมิท้ายสุดหลังบิ๊กแบงเป็นไงเหลือแค่ 2.73 แสดงว่ามันลดลงทีนี้เวลา โอ้โหเวลาวินาที 10 ยกกำลังลบ 43 เสี้ยวของเสี้ยววินาทีเลยใช่ไหมนะครับ มันเกิดการระเบิดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ปูมนะครับเป็นยังไงจากความว่างเปล่านะครับความว่างเปล่าตอนแรกตรงนี้ใช่ไหมเขาไม่สามารถวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าความว่างเปล่าคืออะไรแต่พอเราสังเกตตั้งแต่ 10 ยกกำลังลบ43จนถึง 10 ยกกำลังลบ6มีอะไรเกิดขึ้นลูกช่วงนี้ มองนะอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก้อนกลมๆค่ะครูลูกชิ้นมาจากโมแมนเดอร์นะครับก้อนกลมๆเหล่านี้เราเรียกมันว่าอนุภาคมูลฐาน อนุภาคมูลฐานอนุภาคมูลฐานมีอะไรบ้างอนุภาคนะครับ ก้อนสีแดงสีเหลืองก็คือควาร์กใช่ไหมลูกก้อนสีน้ำเงินสีเขียวก็คือเห็นไหมนะครับมันคือแอนติควาร์กนะครับอิเล็กตรอนมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางโพซิตรอนเครื่องหมายบวกนิวทริโนและก็แอนตินิวทริโนครูขา อันนี้เขาเรียกว่าอย่างคะนะครับเขาเรียกมันว่าอนุภาคมูลฐานเบื้องต้นนะครับถ้าพูดถึงอนุภาคมันจะมีอยู่3อย่างคือคำว่าควาร์ก อิเล็กตรอน และก็นิวทริโนอันนี้คืออนุภาคจะมี อีกอันนึงที่มันตรงกันข้ามนะครับก็คือถ้าตรงกันข้ามควาร์กนะครับคำว่าตรงกันข้ามคือลักษณะมันเหมือนกันแต่ประจุมันจะตรงกันข้าม ควาร์ก ตรงกันข้ามควาร์กก็คือแอนติควาร์กนะครับ ตรงกันข้ามอิเล็กตรอนประจุลบใช่ไหมตรงกันข้ามอิเล็กตรอนก็คือโพซิตรอนและสุดท้ายนิวทริโนตรงข้ามนิวทริโนก็คือแอนตินิวทริโนพอมาถึงช่วงเวลา 10 ยกกำลังลบ6เป็นไงนะครับมันก็เริ่มมีไอ้ขยึกขยือนี้นะครับพอเกิดการระเบิดขยึกขยือที่คุณครูบอกสีเหลืองๆก็คือโฟตอนโฟตอนก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับที่มันเกิดขึ้นจากการระเบิดนะครับทีนี้พอเวลาผ่านไปเป็นไงจะเข้า3นาที สังเกตลูกเกิดอะไรขึ้น กลายเป็นก้อนอะไรมี3เหมือนจะมี3ก้อนในวงกลมนะครับซึ่งอันนี้นะครับก้อนสีแดงกับก้อนสีเหลืองมันคือ ควาร์กใช่ไหม ควาร์กกับควาร์กรวมกันกลายเป็นนี่ไงลูกนิวตรอนโปรตอนหรือนิวเคลียสของไฮโดรเจนนะครับดังนั้นตั้งแต่ช่วงอุณหภูมิ 10 ยกกำลังลบ13 ถึง 10 ยกกำลัง 9 หรือตั้งแต่ช่วงเวลา 10 ยกกำลังลบ6 ถึง 3 นาทีนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ นิวตรอนโปรตอนแล้วก็นิวเคลียสของไฮโดรเจนทีนี้อุณหภูมิลดลงไปจนถึง 5,000 เวลาจาก 3 นาทีผ่านไปเท่าไหร่ 300,000 ปีเกิดก้อนอะไรขึ้นลูก โอ้โหปาดนะครับครูขามันเกิดนิวเคลียสของฮีเลียมนะครับซึ่ง นิวเคลียสของฮีเลียมเนี่ยเกิดจากอะไรเอ่ย อันเมื่อกี้เลยใช่ไหม เกิดจาก นิวตรอนรวมกับโปรตอนกลายเป็นนิวเคลียสของฮีเลียม ทีนี้เวลาผ่านไปจาก 300,000 ปีผ่านไป 1,000 ล้านปีและ อุณหภูมิจาก 5,000 เคลวินเหลือ 10 ยกกำลัง 2 หรือประมาณเท่าไหร่ 10 ยกกำลัง 2 10 10 เป็น 100 100 เคลวินใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย มันเกิดอะตอมของฮีเลียมเกิดขึ้น พออุณหภูมิลดลงใช่ไหม มันมีนิวเคลียสของฮีเลียมนี่ไง นิวเคลียสของฮีเลียมเกิด มันมีนิวเคลียสของไฮโดรเจนนะครับ อุณหภูมิลดลงนะครับ อิเล็กตรอนของนิวเคลียสไฮโดรเจนกับฮีเลียมมันถูกดึงออกมา รวมกันกลายเป็น อะตอมของฮีเลียม แล้วก็อะตอมของไฮโดรเจน หากเกิดโจทย์เขาถามว่า นักเรียนคะอะตอมเริ่มแรก ของธาตุ แรกๆที่มันเกิดขึ้นได้แก่ธาตุอะไรบ้าง เราต้องตอบว่าธาตุ ไฮโดรเจนกับธาตุฮีเลียมใช่ไหมนะครับเป็นอะตอมแรกเลยที่มันเกิดขึ้นบนเอกภพแห่งนี้ ทีนี้เวลาผ่านไปนะครับจาก 1,000 ล้านปีกลายเป็น 13,800 ล้านปี นะครับอุณหภูมิลดลงจาก 100 เคลวินเหลือ 2.73 เคลวินนะครับโดยเฉลี่ยนะ มันก็จะเกิด อะไรเอ่ย เกิดกาแล็กซี่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวครูจะสรุปเป็นขั้นตอนให้เราดูอีกครั้งหนึ่งไปเบิ่งกันเลยนะครับ การเกิดบิ๊กแบงเนี่ยทฤษฎีที่ครูได้พูดมาเมื่อกี้นะครับมันถูกคิดค้นโดยคุณลุง จอร์จเลอแมตนะครับแกเป็นคนที่คิดค้นเป็นคนแรกนะครับทีนี้ เขาบอกว่าหลังเกิดระเบิดช่วงก่อน 10 ยกกำลังลบ 6 วินาทีอุณหภูมิเป็นยังไงครับสูงมากเกิดอนุภาคมูลฐาน3อย่างอนุภาคมูลฐาน นะครับ อนุภาค3อย่างแรกมีอะไรบ้างลูก 1 มีควาร์กค่ะครูมีอิเล็กตรอนแล้วก็มีนิวทริโนและมีอนุภาคตรงกันข้าม3อย่างมีอะไรครับครูมี แอนติควาร์ก ตรงข้ามควาร์กคือแอนติควาร์กตรงข้ามอิเล็กตรอนคือโพซิตรอนตรงข้ามนิวทริโนคือแอนตินิวทริโนนะครับทีนี้ เวลาผ่านไปอุณหภูมิลดลง อนุภาค ที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันจะเกิดการรวมกัน อัตราส่วนอนุภาคมันเยอะกว่าปฏิอนุภาคพอมันเกิดการรวมกันใช่ไหม ไอ้ที่มันเหลือเยอะกว่าเนี่ยมันก็จะไปรวมกันกลายเป็นนิวตรอนกับโปรตอนนะครับแต่ตอนที่มันรวมกัน มันก็จะเกิดเป็นโฟตอนหรือว่าเป็นอนุภาคที่เป็นลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับทีนี้ เวลาผ่านไปจนถึง3นาทีเหมือนที่ครูได้บอกว่าควาร์กรวมกันกลายเป็นโปรตอนนิวเคลียสไฮโดรเจนแล้วก็นิวตรอน เวลาผ่านไป3นาทีเนี่ย เอกภพลดอุณหภูมิลดลงเหลือ 1,000 ล้านเคลวินเป็นไงโปรตอนรวมกับนิวตรอนกลายเป็น นิวเคลียสของฮีเลียม เวลาผ่านไป 300,000 ปีเอกภพอุณหภูมิลดลงเหลือ 5,000 เคลวิน นิวเคลียสของฮีเลียม กับนิวเคลียสของไฮโดรเจนใช่ไหมมันก็จะมีการดึงอิเล็กตรอนมารวมกันด้วยแรงทางไฟฟ้ากลายเป็นอะตอมของไฮโดรเจนกับฮีเลียมไอ้สองอย่างนี้แหละมันคือธาตุเริ่มต้นที่เกิดขึ้น บนเอกภพนี้คำว่าธาตุนะไม่ใช่อนุภาคเริ่มต้นนะคุณครูพูดถึงคำว่าธาตุถ้าธาตุเริ่มต้นก็คือไฮโดรเจนกับฮีเลียมทีนี้พอเวลาผ่านไปใช่ไหมลูกเวลาผ่านไปอุณหภูมิลดลง จาก 5,000 เคลวินก็จะเหลืออยู่ที่ 100 เคลวิน อะตอมไฮโดรเจนและฮีเลียมมันก็จะมารวมกันไอ้ฝุ่นควันต่างๆที่มันหลงเหลือจากการระเบิดเนี่ยมันก็จะมีแรงโน้มถ่วงกลายเป็นเนบิวลารุ่นแรกนี่ละมองเนบิวลารุ่นแรกนี่ละ เนบิวลารุ่นแรกมันจะพัฒนากลายเป็นกาแล็กซี่แล้วก็ดาวฤกษ์ ในที่สุดนะครับ สำหรับการสรุปการเกิดบิ๊กแบงเนี่ยนะครับอย่างที่คุณได้บอกว่าคุณลุงจอร์จเลอแมสใช่ไหม แกได้เป็นคนคิดค้นทฤษฎีบิ๊กแบงขึ้นมาซึ่งก็สรุปได้ดังนี้นะครับเขาบอกว่าเอกภพ เกิดจากจุดเล็กๆนะครับที่เรียกว่าบิ๊กแบงซึ่งมันเล็กก็จริงแต่มันมีอุณหภูมิสูงมากขนาดเล็กสูงมากมีมวลมหาศาลพอมัน เล็กมีมวลมหาศาลแสดงว่าความหนาแน่นมันสูงใช่ไหมพอมันเกิดการระเบิดมันก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วอุณหภูมิลดลง สสารที่อยู่ในรูปอนุภาคปฏิภาคเนี่ยมันก็วิวัฒนาการกลายเป็นเอกภพ ในที่สุดนะครับทีนี้ไปดูหลักฐานที่เขาสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Okay.
หลักฐานแรกเขาบอกว่าการขยายตัวของเอกภพ นะครับหลักฐานที่2ไมโครเวฟพื้นหลังอวกาศไปดูกันว่า2อย่างนี้นั้นมันสนับสนุนบิ๊กแบงยังไงไปดูเลยครับ อย่างแรกครับการขยายตัวของเอกภพนะครับมีการทดลองให้ดูด้วย ทดลองด้วยการเป่าลูกโป่งนะครับคุณครูให้ลูกโป่งแทนเอกภพ นะครับ ไอ้ที่ติดอยู่นะครับไม่ใช่พลาสเตอร์นะฮะแต่ครูจำลองเป็นกาแล็กซี่กาแล็กซี่อยู่ในเอกภพใช่ไหมถ้าเอกภพมันขยายตัวกาแล็กซี่มันก็ต้องเกิดการเคลื่อนที่ไปตามพื้นที่ที่มันขยายใช่ไหม นะครับทีนี้หลักฐานการขยายตัวของเอกภพคือถ้าเราใช้กล้องนะครับกล้องโทรทัศน์ในการส่องดูกาแล็กซี่เนี่ยนะครับ เราสังเกตมันจะมีการเคลื่อนตัวออกไปเคลื่อนตัวยังไงเอ่ย อันนี้เป็นคนสังเกตเนาะถ้าเราสังเกตกาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้กับกาแล็กซี่ที่อยู่ไกลมันจะมีการเคลื่อนที่ต่างกันนะต่างกันยังไงครับครูขา กาแล็กซี่ที่มันอยู่ใกล้เนี่ยพอมันเกิดการขยายใช่ไหม ไอ้ที่มันอยู่ใกล้ๆมันจะเคลื่อนที่ช้าแต่ไอ้ที่อยู่ไกลเป็นไง จากตอนแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอเอกภพเกิดการขยายตัวกาแล็กซี่ที่อยู่ไกลมันจะเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วสรุปได้ว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ไกลจะเคลื่อนที่เร็วกว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้คนสังเกตนะครับเห็นกราฟนี้ไหมนะครับ อันนี้เป็นการทดลองของคุณลุงฮับเบิลนะครับคุณลุงฮับเบิลแกก็เป็นคนที่ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในการส่องดูกาแล็กซี่แกก็วาดเป็นกราฟออกมานะครับ ระยะทางแนวนอนใช่ไหมยิ่งระยะทางมากความเร็วเป็นไงจาก 10,000 20,000 30,000 ระยะทางยิ่งไกลจากคนสังเกตมากความเร็วในการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่ก็มาก พูดง่ายๆว่ามันแปรผันตรงนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ากาแล็กซี่เคลื่อนที่ออกจากกันเรื่อยๆ กาแล็กซี่ที่ไกลจากผู้สังเกตนะครับจะเคลื่อนที่เร็วกว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้คนสังเกตเรียกกฎนี้ว่ากฎฮับเบิลเลอแมตคุ้นๆไหม คุณลุงฮับเบิลนะครับแกคิดค้นกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลคุณลุงเลอแมตนะครับแกก็เป็นคนศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับซึ่งมีสูตรคำนวณความเร็วในการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่ด้วยนะครับได้สูตรว่า v เท่ากับ h0d v คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี่นะครับ h0 h0 นะครับก็คือค่าคงที่ของฮับเบิล อยู่ที่ประมาณ 73 บวกลบ2นะครับส่วน d นะครับ d คือระยะทางจาก คนสังเกตไปหากาแล็กซี่อันนั้นนะครับซึ่งมีหน่วยเป็นเมกะพาเซกนะครับ สังเกตลูกจับพอเราจับเราต้องการหาความเร็วเราต้องใช้ค่าคงที่มาคูณกับ ระยะทางจากคนสังเกตใช่ไหมดังนั้นถ้าระยะห่างจากคนสังเกตมันมากพอเวลามาคูณกับค่าคงที่เป็นไงความเร็วมันก็จะมาก อันนี้คือหลักฐานที่1หลักฐานที่2ไปดูกันเลยหลักฐานที่1การขยายตัวเอกภพหลักฐานที่2คือ ไมโครเวฟพื้นหลังอวกาศนะครับไมโครเวฟ พื้นหลังอวกาศเป็นยังไงนะครับถ้าพูดง่ายๆนะครับ ไมโครเวฟเนี่ยมันก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างหนึ่งใช่ไหมคือมันยังหลงเหลือแน่นอนว่าพอมันเกิดการระเบิดครั้งใหญ่มันต้องมีการหลงเหลือใช่ไหมครับ การหลงเหลือที่ว่านี้คือเป็น ลักษณะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในลักษณะของไมโครเวฟพอมันเป็นคลื่นใช่ไหม เวลาที่มันมีคลื่นวิทยุบนโลกมันก็จะเกิดการรบกวนซึ่งการรบกวนนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญจากคุณลุงสองท่านอีกแล้วก็คือคุณลุงอาโนเพนซิอัสกับคุณลุงโรเบิร์ตบินสันนะครับแกก็ ศึกษาเกี่ยวกับคลื่นวิทยุดีๆปรากฏว่า มันมีเหมือนกับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอย่างหนึ่งที่มันมาคอยรบกวนคลื่นวิทยุแกนะครับซึ่งมันรบกวนตลอดเวลากลางวันกลางคืนตลอดปีเลยแกก็เลยไปเปรียบเทียบกับผลการทดลองตามทฤษฎีบิ๊กแบงของคุณลุงโรเบิร์ตดิกนะครับพบว่าเอ๊ะ ไอ้คลื่นไมโครเวฟอันนี้เนี่ยมันมีการแผ่รังสีคล้ายกับวัตถุดำ นะครับวัตถุดำคืออะไร บนมันคู่ในวัตถุดำคำว่าวัตถุดำเนี่ยเขาเป็นการจำลองขึ้นมาจำลองวัตถุหนึ่งนะครับที่สมมุติว่ามันมีการดูดซึมพลังงานต่างๆเข้าไปโดยที่มันไม่ได้สะท้อนเหมือนกับกระจกมันมีการดูดซึมมันจะมีการแผ่รังสีซึ่งอุณหภูมิของวัตถุดำนะครับที่มันแผ่ออกมามันจะมีอุณหภูมิประมาณ 2.73 เคลวิน อ้าวนะครับ 2.73 เคลวินเนี่ยนะครับมันอุณหภูมิตรงกันกับ หลังเกิดบิ๊กแบง 13,800 ล้านปีใช่ไหมล่าสุดตอนนี้อุณหภูมิของเอกภพตามทฤษฎีบิ๊กแบงเขาว่าอุณหภูมิเอกภพอยู่ที่ 2.73 เคลวิน เป็นไง มันตรงกันพอดีอ่ะ อุณหภูมิวัตถุดำนะครับซึ่งมันเปรียบเทียบได้กับ ลักษณะของไมโครเวฟพื้นหลังอวกาศนะครับที่มันยังหลงเหลืออยู่มันมีอุณหภูมิประมาณ 2.73 เขาก็เลยบอกว่า มันสามารถสนับสนุนทฤษฎีบิ๊กแบงได้นั่นเอง โอเคจากเนื้อหาแรกนะครับคุณครูจะยังไม่ไปเจาะกาแล็กซี่เนาะ ก็ฝากให้เราได้มา รับชมแล้วก็ได้ทำแบบทดสอบเดี๋ยวครูจะทิ้งแบบทดสอบไว้ให้ด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปนะครับเรามาทวนกันก่อนการเกิดเอกภพ เกิดจาก การระเบิดครั้งใหญ่ที่เรียกว่า Big Bang พอ Big Bang เนี่ยมันเกิดจากอนุภาคเล็กๆนะครับจุดเล็กๆขึ้นมา ซึ่งมันมีมวลมหาศาลมีความหนาแน่นมากพอมันระเบิดปูมครั้งใหญ่เนี่ยนะครับมันก็จะเกิดอนุภาคต่างๆขึ้นมาอนุภาคเบื้องต้น3อย่างมีอะไรบ้างลูก 1 มี ควาร์กอิเล็กตรอนนิวทริโนใช่ไหมแล้วก็มีอนุภาคที่มีลักษณะคล้ายกันแต่ประจุตรงข้าม3อย่างเหมือนกันก็คือ ตรงข้ามควาร์กก็คือแอนติควาร์กตรงข้ามอิเล็กตรอนคือโพซิตรอนตรงข้ามนิวทริโนก็คือแอนตินิวทริโนพอมันรวมกันใช่ไหม เขาเรียกว่ากระบวนการประลัยตอนที่มันรวมกันคือกระบวนการประลัยมันก็จะเกิดอนุภาคที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าโฟตอน และพอมารวมกันเนี่ยบังเอิญไอ้เจ้า3อนุภาคนี้มันมีปริมาณเยอะกว่า3อันนี้ มันก็เลยหลงเหลือควาร์กรวมกันกลายเป็น โปรตอน นิวตรอนหรือนิวเคลียสไฮโดรเจนจากนั้นเวลาผ่านไปนิวตรอนกับโปรตอนนะครับนิวตรอนกับโปรตอนรวมกันกลายเป็นนิวเคลียสของฮีเลียม เวลาผ่านไปอุณหภูมิลดลงมันได้นิวเคลียสฮีเลียมกับนิวเคลียสไฮโดรเจนใช่ไหม อุณหภูมิลดลงมันจะมีการดึงอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันนะครับมันก็รวมกันกลายเป็นอะตอมของธาตุแรกเลยก็คือธาตุไฮโดรเจนกับธาตุฮีเลียม และธาตุ2ตัวนี้แหละนะครับที่อุณหภูมิลดลงไปอีกมันก็จะรวมกันนะครับจากผงฝุ่นต่างๆที่มันหลงเหลือกลายเป็นเนบิวลาเนบิวลาก็จะพัฒนากลายเป็นดาวฤกษ์กับกาแล็กซี่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณครูก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาของเราเดี๋ยวต่อไปมาต่อกันในส่วนของกาแล็กซี่ครับสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ